คุณเอิร์ทมีแฟนยัง
เลิฟครับ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ท
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยู่กันที่บัวทอง
สตูดิโอ
บัวทองสตูดิโออยู่ที่
ชั้น 4 ของตึกสำนักงานใหญ่ครับบัวทองเบเกอรี่แยกไซน้อย
ก็คือที่นี่นอกจากจะขายพวกวัตถุดิบยังมีสตูดิโอด้วยสำหรับแบบมาจัดเวิร์กช็อปต่างๆ
มีสตูดิโอด้วย มาจัดเวิร์กช็อปหรือว่าจะเช่าสถานที่ทำขนมอะไรเงี้ยครับ
บอกว่าสตูดิโอบัวทองแห่งนี้นะคะมินิมอลมากน่ามาทำคอนเทนต์มากอยากทราบที่มานิดนึงว่าทำไมถึงแบบมาจับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับวัตถุดิบเบเกอรี่หรือว่าพวก
อ๋อ
packaging อะไรเงี้ย
จริงๆก็เคยทำงานอยู่ในบริษัทมาก่อนอันนี้เป็นธุรกิจที่บ้านมีอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในบางบัวทองมันไม่ได้ครบวงจรสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยในเรื่องของแบบลานจอดรถหรือว่าแบบการเดินทางความสะดวกของลูกค้าอะไรครับก็เลยตัดสินใจหาที่มาเปิดเป็นสาขาสำนักงานใหญ่
เรียกได้ว่าออกมาตั้งแถวใหม่
ครับ
ด้วยตัวเองชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกโซนวัตถุดิบต่างๆ
วัตถุดิบทั้งหมดเลยแป้งโซนเนยของสดหรืออุปกรณ์สำหรับวัตถุดิบสำหรับทำพวกเครื่องดื่ม
ครบวงจร
ครบวงจรมากครับมี 2ชั้นครับก็จะมีชั้น2ก็คือจะเป็นบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นพวกกล่องกระดาษกล่องพลาสติกหรือว่าจะเป็นพวกถุงกระดาษอะไรเงี้ยคือมีที่ชั้น2เลยแล้ว
เราเปิดสองชั้น
BoxJourney ก็สามารถหาได้ที่ชั้น2
นั่น
ใช่บูธสีชมพูเด่นเลยฮะ
ก็เป็นอย่างนี้ไง
อ่า
อันนี้คือบัวทองเปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
เปิดมาทั้งหมด2 ปีครึ่งแล้วมั้งฮะถ้าจำ
ย้อนกลับไปตั้งแต่สาขาหนึ่ง
ย้อนกลับไปก็ประมาณ20กว่าปีแล้วใช่
ก็คือคุณเอิร์ธรุ่นสอง
รุ่น2ครับ
จุดเด่นของบัวทองคืออะไรคะที่อื่นไม่มี
ครับก็ มีผมเนี่ยแหละ <laughs> น่าหันไปทางอื่น
<laughs> ถูกปะล่ะก็จริงคือที่อื่น
ครับ อันนี้จุดเด่น
ไม่มีคุณเอิร์ธเอาก็จุดเด่น
ใช่ ถ้าไปสาขาหนึ่งไม่เจอนะต้องมาสำนักงานใหญ่นะ
อ่ะถูก จะบอกว่าเคยมาแล้วที่นี่ไม่มีครั้งไหนที่มาแล้วไม่เจอคุณเอิร์ธอ่ะอะไรนี้คือคำถามสำคัญคุณเอิร์ธมีแฟนยัง
ครับ
<laughs>
<laughs>
เพื่อสาวๆหลายๆคนอยากรู้เอ้าเพื่อหลายๆคนอยากรู้
ตอนนี้ยังโสดตอนนี้ยังโสดครับโสด
ยังโสดนะคะคุณเอิร์ธสามารถฝากรับไปได้
ฝากรับเดี๋ยวแปะไว้
อะไรกัน แล้วก็ถามพูดไปเฉยเลยเผื่อ ไม่ได้ฝากร้านแล้วเขาฝากคุณเอิร์ธแหละ
<laughs>
ฝากร้านได้เลยค่ะคุณเอิร์ธ
ได้ครับฝากร้านด้วยนะครับร้านจะมี2สาขานะครับแต่สาขาที่ครบวงจรก็คือจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่สาขา2อยู่ที่บริเวณแยกไซน้อยก่อนริมถนนกาญจนาเลยฮะก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าไซน้อยก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ
ถ้าใครอยากชุ่มชื่นหัวใจก็สามารถมาเจอ CEO สุดหล่อได้ที่นี่นะคะเพราะอยู่ตลอดอยู่ใกล้ๆบางบัวทองก็ไปสาขาหนึ่งได้ใครสะดวกมาสาขา2สำนักงานใหญ่ก็มาที่นี่ได้เลยโอเคค่ะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณเอิร์ธขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แวะมาคุยกันได้ ครับ ไซน้อย ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ